Tank 300 คันที่ 91 กับพิกัดการตกแต่ง 130,000 บาท เชิญรับชมครับ วันนี้ครับเรามีแนวทางในการตกแต่งแท้ง 300 ครับ ที่ต้องบอกว่าเต็มระบบอีกหนึ่งคันครับ ลูกค้าวางงบมา 130,000 บาท กับรายการสินค้า ล้อ ยางโช้คอัพ และชุดท่อไอเสียนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคันแรกของประเทศเลยนะครับ ที่ติดตั้งชุดท่อไอเสียในแท้ง 300 ตัวดีเซล เดี๋ยวเรามาดูรายการสินค้ากัน มาเริ่มต้นที่ชุดล้อก่อนเลยครับ กลายเป็นอีกหนึ่งรายยอดนิยมในช่วงนี้ครับ กับ KMC KM 718 นะครับ มาในสเปค 17 คูณ 8.5 Offset บวก 18 ครับ สี Satin Black with Grey Tint นะครับผม ในส่วนของยางครับ เป็น bfgoodrich KO3 ครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าขอใหญ่ๆ แน่น ๆ หน่อยนะครับ จึงเลือกใช้เบอร์ 285 70 R17 ครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยลูกค้าอาจจะมี plan ยกเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม ในส่วนของระบบช่วงล่างครับ ลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเลยนะครับ เพิ่มความนิ่งกระชับในด้านหน้า ลดอาการโคลงเคงนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลนะครับ ด้วยชุดโช้คอัพจาก Sandcat ครับ เป็นระบบ twin tube นะครับผม ราคาค่าตัวอยู่ที่ 20,000 บาทครับ พร้อมฟังก์ชันการปรับนุ่มแข็งได้ที่ 8 ระดับครับ ในส่วนของรายการสินค้าชิ้นที่ 4 ครับ นั่นคือชุดท่อไอเสียครับ ที่ต้องบอกว่าถือเป็นการติดตั้งคันแรกในประเทศเลยนะครับ กับท่อไอเสียจากค่าย JTC Titanium ครับ ซึ่งเป็นปลายคู่ออกด้านข้างซ้ายขวานะครับ ในส่วนของปลายท่อตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับผม ในส่วนของตัวท่อก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผม ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ออกด้านปลาย ในส่วนของพักกลาง เราจะใช้พักกลางเดิมนะครับ เรื่องเสียงนะครับ เสียงจะไม่แตกต่างจากท่อเดิม ท่อตัวนี้จะเน้นที่ความสวยงามนะครับผม และอัตราเร่งครับก็จะไม่แตกต่างจากเดิม เพราะว่าเราใช้ชุดพักกลางของเดิมสำหรับท่านใดนะครับอยากจะอัปเกรดชุดท่อนะครับ รวมถึงพักกลางด้วยเนี่ยก็บวกเพิ่มอีก 5,000 บาทสำหรับชุดพักกลางสำหรับปลายคู่ออกซ้ายขวาแบบนี้อยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ ก็รับจบทุกแนวทางนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อครับ หลังจากที่ติดตั้งเซตนี้เข้าไปนะครับ รถจะออกมาหล่อลงตัวขนาดไหน เชิญรับชมครับ